กับคำถามที่ว่า คุณอยากรวยไหม อยากมีบ้านแบบไหน มีรถแบบไหน มีเวลาหาความสุขให้กับตัวเองและครอบครัวไหม คุณจะประสบความสำเร็จอย่างไร และคุณจะทำธุรกิจแบบไหน คุณมีสุข วรรณพร จิรรัตน์พิทักษ์เคยถูกตั้งคำถามเหล่านี้มาหลายครั้ง เธอพยายามทำงานหนักเพื่อสนองตอบสิ่งนี้ แต่ผลลัพธ์ที่เธอได้เพียงแค่ไม่กี่ข้อ ไม่ใช่ทั้งหมด และธุรกิจอะไรล่ะที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ทั้งหมด คุณโรเบิร์ต คิโยสกิ เจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูก และเงินสี่ด้านกล่าวไว้ว่า ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งศตวรรษนี้ คุณจะเป็นนักลงทุนได้โดยที่คุณใช้เงินน้อยที่สุด ธุรกิจเครือข่ายมีคำตอบ คุณมีสุขวรรณพรจึงเดินเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายด้วยบทบาทใหม่ในสนามใหม่กับเรื่องราวหลากหลายรูปแบบ ทั้งผิดหวัง สมหวัง ล้มและลุกอยู่หลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ละความพยายาม ด้วยวลีก้องหูของคุณสมคิดวรางกูลที่ว่า คุณสู้จริงหรือเปล่า เธอศึกษาธุรกิจเครือข่ายอีกครั้งอย่างจริงจัง โดยไม่ได้รับผลลัพธ์เลย1 ปีเต็ม และค้นพบว่า ความสำเร็จอย่างแท้จริงต้องมีองค์ประกอบ อย่างที่ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ปรมาจารย์ด้านการบริหาร ได้กล่าวไว้ถึง 7 องค์ประกอบ ในการเลือกธุรกิจที่ดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง 1. บริษัทต้องมีความมั่นคงแข็งแรง ฐานะทางการเงินต้องมั่นคง 2. ผลิตภัณฑ์ต้องมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม มีเอกลักษณ์จุดขายเหนือคู่แข่ง 3. แผนธุรกิจให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า 4. แนวโน้ม สินค้ามีแนวโน้มเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในปัจจุบันและอนาคต 5. จังหวะเวลา ช่วงเวลาต้องอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นไม่นาน และอยู่ในช่วงกำลังเจริญเติบโต 6. ทีมงาน ผู้นำมีความเป็นมืออาชีพ จริงใจ และช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จได้จริง 7. ทีมผู้บริหารต้องเป็นมืออาชีพ มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจเครือข่าย 7 องค์ประกอบแห่งความสำเร็จนี้ที่เธอจะต้องค้นหา จนเธอได้มาพบกับโอกาสที่เธอต้องคว้าไว้ PGP Gold Star องค์ประกอบหลักที่จะทำให้เธอประสบความสำเร็จได้กับเจ้าพ่อธัญพืชระดับโลก ดร.มานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ พร้อมด้วยคุณริน สิรินทาปีกุนทศที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลมาตลอดเส้นทางทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็นทีม The Best Group ขึ้น สร้างเครื่องมือที่เป็นระบบ 755 System ระบบที่ดีที่สุดภายใต้การบริหารของ The Best Group ผนวกกับองค์ประกอบหลักอย่าง PGP Gold Star ที่จะส่งมอบความสำเร็จให้กับทุกคนได้อย่างรวดเร็ว เพียงระยะเวลา 2 ปีที่เธอทุ่มเทกับแรงใจใกล้ตัวคุณไพรศักดิ์ จิรรัตน์พิทักษ์จนได้ผลลัพธ์ทั้งอิสรภาพทางการเงินและเวลากับรายได้หลักแสนหลักล้าน เวลาที่จะหาความสุขให้กับครอบครัว เวลาที่จะหาความสุขให้กับตัวเอง วันนี้โค้ชมีสุขและทีมงาน The Best Group ยังคงเดินทางส่งต่อโอกาสแห่งความสำเร็จไปทั่วประเทศ โอกาสที่รอคุณอยู่ไม่นาน โอกาสที่คุณต้องคว้าไว้ โอกาสและความสำเร็จที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับโค้ชมีสุข วรรณพร จิรรัตน์พิทักษ์ด้วยครับ